เรื่องสั้นจบในตอน เรื่อง อุ้มรักสามีไม่ต้องการ แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta แดนสวงกำลังถอนหายใจอย่างเบื่อหน่าย ขณะที่เขานั่งรอคนึงรัตน์ว่าที่เมียซึ่งกำลังช้อปปิ้งอยู่ในร้านเสื้อผ้าแบรนด์ดัง ชั่วโมงเศษๆกับการถอนหายใจทิ้ง นี่เขาต้องเอาวันหยุดของเขา วันที่เขาควรจะได้พักผ่อน อ่านหนังสือดีๆสักเล่ม หรือการได้เที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ มาทิ้งๆขว้างๆ กับการรอให้เธอเลือกเสื้อผ้า เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนพนักงานเริ่มยิ้มแห้งๆอีกงั้นหรือ ดวงตาคู่คมเหม่อมองไปจน ไปถึง เด็กผู้หญิงตัวน้อยที่กำลังยืนแหงนหน้ามองหุ่นโชว์เสื้อผ้า เด็กน้อยมัดผมแกะวัยประมาณ สองถึงสาม ขวบ เขายิ้มน่ารัก น่ารักจริงลูกใครหนอ แล้วเขาก็ได้พบกับคำตอบ เมื่อได้เห็นหญิงสาวร่างอิ่ม ที่เดินเข้ามาหาเด็กน้อยด้วยรอยยิ้มที่สดใส ทั้งสองชี้ชวนกันให้ดูหุ่นรูปนางแบบ และมันทำให้เขาถึงกับตกตะลึงเมื่อได้มองผู้หญิงคนนั้นดีๆอีกครั้ง เชอรีน ชื่อของเธอหลุดออกจากริมฝีปากรูปกระจับของเขา ราวกับว่ากำลังฝันไป เขาลุกขึ้นยืนอย่างพรวดพราด ก่อนจะรีบเดินออกไปนอกร้าน สองแม่ลูกกำลังจูงมือกันเดินออกไป เขาได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ เสียงพูดคุยสั่งสอนและใช่ เขาได้ยินคำว่า ลูก ว่า แม่จ๋า เชอรีนมีลูกแล้วงั้นเหรอ อดีตเมียที่เขาเคยขอร้องให้เธอยอมเซ็นใบหย่าให้กับเขา และเธอก็เซ็นใบหย่าให้อย่างไม่อิดออดคนนั้นน่ะหรอ เขารู้ตัวว่าไม่ควรทำ แต่เขามีสิ่งหนึ่งที่อยากจะทำมากกว่า คือเรื่องหัวใจของเขา ที่มันเคยขาดหายไป เชอรีน เสียงเรียกไม่ได้ดังมากนักและเขารู้ว่าเธอได้ยิน เธอหยุดชะงักและหันกลับมามองเขา มีความตกใจวูบผ่านไปหน้าเธอ แต่ก็แค่วูบเดียวเท่านั้น เขาจ้องมองทุกปฏิกิริยาของเธอ และเขารู้ว่าเธอเองก็ต้องเสียใจ แต่เธอเลือกที่จะปกปิดมันเอาไว้ แม้แต่ตอนนี้ ตอนที่เธอกอดลูกเอาไว้ในอ้อมแขน ทำให้เขาต้องหันมามองใบหน้าของเด็กน้อยอีกครั้งอย่างพิจารณา เด็กคนนี้กอดแม่เอาไว้แน่น หลบตาเขาแต่เขายังเห็นความคล้ายคลึงของเชอรีนและตัวของเขาเองด้วย เชอรีน เด็กคนนี้เป็นลูกของผมหรือเปล่า เขาถามเสียงแผ่ว ไร้คำตอบจากเธอ ดูเหมือนเขาจะไม่ได้เข้าใจอะไรผิดไป เพราะดูจากเวลา ที่เขาเลิกราและเซ็นใบหย่าจากเธอมันช่างพอเหมาะพอเจาะ เมื่อไม่ได้คำตอบเขาจึงถามขึ้นมา ทำไมคุณไม่เคยบอกผม ก็ยังคงไร้คำตอบจากเธออยู่ดี และเธอเลือกที่จะหันหน้าหนีและเดินจากไป ในหัวใจรู้สึกเจ็บปวดมากกว่า จะพูดคำใดออกมาได้อีกต่อไป ยิ่งเมื่อได้ยินเสียงผู้หญิงของเขาที่ร้องเรียกหา เธอก็เลือกที่จะเดินจากไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หมดหัวใจของเธอ เธอยอมให้เขาหมด หลังจากที่แม่ของเขาสู่ขอเธอให้กับแดนสวง เขาตามใจแม่ของเขา และเธอก็ยอมรับว่าแดนสวงคือรักแรกของเธอ เมื่อได้ร่วมรักกันเธอก็ฝากฝังทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขา จนกระทั่งแม่ของเขาป่วย เธอก็ทำหน้าที่ลูกสะใภ้ที่ดีจนกระทั่งโรคร้ายมาพรากชีวิตของท่านไป เธอเห็นเขาผิดสังเกตตั้งแต่แรกเพราะเขามักจะคุยโทรศัพท์นานๆกับใครคนหนึ่ง เมื่อแอบฟังจึงรู้ว่าเขากำลังคุยอยู่กับคนึงรัตน์ไม่ใช่เรื่องงาน ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่เขาเคยรัก ที่รู้แบบนั้นเพราะเธอเคยได้ยินชื่อจากเพื่อนของเขา พูดคุยถึงผู้หญิงคนนี้บ่อยๆ และมันกระแทกใจเธอ หลงคิดไปเองว่าผู้หญิงคนนี้ที่เขาคิดถึงสุดหัวใจ กับตัวเธอซึ่งกำลังทำหน้าที่เมีย เวลาที่เขาขึ้นคร่อมเธอ หาความสุขจากเธอเขากำลังคิดถึงเธอหรือผู้หญิงคนนั้น แต่ไม่สามารถหาคำตอบให้ตัวเองได้จนกระทั่งถึงวันที่เขาขอร้องให้เธอเซ็นหย่า และมอบเงินจำนวนมากให้ เธอก็ได้แต่ก้มหน้ารับชะตากรรมเพราะรู้อยู่แล้ว ความเจ็บปวดนั้นเธอเลือกที่จะเก็บกดมันเอาไว้ คนไม่เคยมีรักถึงกับซวนเซ เธอต้องไปปรึกษาแพทย์เพราะกลัวว่าตัวเองจะทำอะไรโง่ๆ เพราะไอ้ผัวเฮงซวย แต่สุดท้ายอาการป่วยอย่างกระทันหันเพราะการตั้งครรภ์ มันทำให้เธอหันมาดูแลตัวเองโดยไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองอยู่ในสภาวะนั้น แล้วความรักที่มีให้ลูก มันชนะทุกอย่าง แม้ว่าเธอจะออกมาอยู่ตัวคนเดียว มีคนทำความสะอาดอยู่ ช่วงกลางวัน แต่ชีวิตของเธอก็ดีขึ้นมาก แม้จะไม่เคยลืมเขาได้เลย แต่เธอก็รู้ว่าต้องอยู่เพื่อดวงใจที่แสนบริสุทธิ์ดวงนี้ให้ได้ อย่างดีที่สุดและเธอก็ทำได้ จนกระทั่งมาถึงวันนี้ ไม่มีเขาเธอก็อยู่ได้ ลูกที่น่ารักจะดื้อบ้างดีบ้างก็เป็นหัวใจที่ขาวบริสุทธิ์ ลูกและเธอรักกันอย่างไม่มีเงื่อนไข เธอพาลูกกลับมาบ้านพร้อมกับของเล่นขนมบางส่วน วันหยุดทั้งทีขอเปย์ให้ลูกของเธอบ้างสักหนึ่งวัน รีน่าจ๋าล้างมือก่อนจ้ะที่รัก เด็กน้อยรู้ตัวดีว่าเมื่อเข้าบ้านแล้วจะต้องล้างมือเสียก่อน เมื่อล้างมือไปก็ร้องเพลงไปด้วยกันตามประสา เพื่อให้ลืมเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ มาลัยจึงเดินเข้ามาบอกว่ามีแขกมาขอพบ เธองง แต่คิดขึ้นมาได้ว่าอาจจะเป็นเขาจึงค่อนข้างจะตกใจพอสมควร แต่เมื่อออกมาพบว่าเป็นพิสุทธิ์ รุ่นพี่ที่ทำงาน จึงรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมาก ในมือของเขาถือขนมและของเล่นมาด้วย หอบอะไรมาเยอะแยะคะ เมื่อกี้เชอก็เพิ่งจะพาลูกไปช้อปปิ้งเองนะ ของเหมียวต่างหากล่ะ บอกว่าฝากซื้อให้หน่อย เธอยิ้มรับ เหมียวคือเพื่อนร่วมงานของเธอเองและเป็นแฟนของพิสุทธิ์ ชายหนุ่มมีบ้านอยู่ใกล้ๆละแวกนี้จึงเป็นคนรับปาก เขารีบล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก่อนจะเดินเข้าไป เพื่ออุ้มลูกของเธอ ทั้งหอมทั้งฟัดอย่างน่าหมั่นเคี้ยว อย่างที่เขาชอบทำ รีน่าหัวเราะเอิกอาร์กอย่างน่ารัก เธอเองก็ด้วย สักครู่เดียวก็ได้ยินเสียง เชอริน มันดังมาจากทางหน้าบ้าน คราวนี้เธอตกใจถึงกับหน้าซีด ก็เพราะเขาตามเธอมาถึงนี่ คุณแดน เขามองไปที่พิสุทธิ์ ท่าทางของเขาดูไม่ค่อยจะพอใจ ที่ชายหนุ่มคนนั้นเข้าบ้านของเธอ แถมยังฟัดยังหอมลูกสาวที่เขาเชื่อว่าเป็นลูกของเขาอีกด้วย ผู้ชายคนนี้เป็นใคร เธอไม่ชอบเลยน้ำเสียงคาดคั้นแบบที่เขาใช้ เช่นเดียวกับที่เขาไม่ชอบให้ใครเข้ามายุ่งวุ่นวายกับเมียและลูกของเขา ทว่าเขากลับลืมไปแล้วว่าเธอกลายเป็นอดีตเมียของเขาไปแล้ว มันก็ไม่ใช่เรื่องของคุณนี่คะ ก็ในเมื่อฉันเป็นแค่อดีต เธอพูดเสียงเย็น และมันทำให้แดนสวงหันมามองเธอ ราวกับไม่เคยเห็น คุณกลับไปเถอะ ถ้าคุณจะมาคุกคามพวกเราแบบนี้ เธอโกรธจริงๆ แม้ว่าจะไม่มีทีท่าเหวี่ยงวีนแบบคนเห็นในละคร แต่เขาก็รู้ว่าเธอกำลังโกรธ ดวงตาของเธอกร้าว โอเค โทษที ผมแค่จะมาเจรจาเรื่องลูก เขาพูดคำว่าลูกอย่างไม่เต็มเสียง พิสุทธิ์หันมามองทั้งสองอย่างสนใจ แม่จ๋า รีน่าเรียกทำให้เธอต้องเปลี่ยนอารมณ์มาที่ลูกของเธอ เชอรีนหันมายิ้มให้ลูก ปิดบังความโกรธเอาไว้ข้างใน เธอเดินไปหาโดยไม่สนใจจะเปิดประตูให้เขาด้วยซ้ำ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า พิสุทธิ์กระซิบถามเงียบๆ ดวงตาคู่นั้นยังคงจับจ้องไปที่แดนสวงไม่ยอมปล่อย ไม่เป็นไรค่ะ เขาแค่จะมาคุยเรื่องลูกนะ เมื่อได้ยินอย่างนั้นหนุ่มรุ่นพี่ จึงมีความเป็นห่วงมากขึ้น ให้พี่อยู่ด้วยหรือเปล่า เธอยิ้มเล็กน้อย ถ้าไม่รีบไปไหนก็ดีค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อแดนสวงเข้ามาในบ้านแล้วพิสุทธิ์จึงอยู่ต่อ เชอรีน เด็ก เออ แกชื่อรีน่า รีน่า เขาพูดชื่อนั้นเบาๆ แกเหมือนคุณนะ ผมขออุ้มแกบ้างได้หรือเปล่า เธอถอนใจ ปกติแกไม่ค่อยให้ใครอุ้ม ฉันเองก็ไม่แน่ใจหรอก เขาแน่ใจ เพราะในคราวนี้ รีน่าต้องเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเขา เพราะเชอรีนไม่ได้กีดกัน แม้ว่าเจ้าตัวจะไม่พอใจ กับการปรากฏตัวของเขา เธอพาลูกมาหาเขา กระซิบบอกให้ลูกไหว้เขา ก่อนที่รีน่าจะเอาแต่จ้องเขา เด็กน้อยยกมือไหว้แต่ไม่ยอมให้เขากอดให้เขาอุ้ม และเขาก็พอใจ พอจะเข้าใจเป็นอย่างดีว่าบางอย่างก็ต้องการเวลา รีน่าโผล่ตัวเข้าหาพิสุทธิ์ แดนสวงออกท่าทางไม่พอใจ ที่ลูกของเขาเห็นคนอื่นดีกว่า เชอรีนรู้ความหมายในสายตานั้น เขาเลี้ยงกันมาตั้งแต่ยังเล็ก รีน่าเข้าหาคนยาก และคุณก็ไม่ได้เลี้ยงแกมาตั้งแต่เล็กเหมือนพี่พิสุทธิ์ แดนสวงอิจฉาพิสุทธิ์เหลือเกิน คุณน่าจะบอกผมตั้งแต่แรก เขาพูดเสียงเบา แต่รู้สึกเจ็บจี๊ด ถ้าฉันบอกคุณ คุณก็จะกล่าวหา หาว่าฉันเรียกร้องให้คุณกลับมาหาน่ะสิ เชื่อเถอะว่าแบบนี้น่ะ มันดีอยู่แล้ว คุณก็รู้ว่าฉันไม่ได้ต้องการให้คุณมาสนใจเรา ไม่เห็นหรอกเหรอว่าฉันอยู่ได้ ถ้าคุณอยากจะรับผิดชอบคุณก็แค่มาหาแกบ้าง พอให้แกได้คุ้นเคยกับคุณ แต่อย่าได้บังคับ เอาแกไปจากฉัน เธอขู่เป็นประโยคสุดท้าย ทำให้พิสุทธิ์เงยหน้าขึ้นมามองทั้งคู่อย่างสนใจ แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างที่เป็นกังวล เพราะตัวของแดนสวงเองก็รู้ว่าหากเขาดื้อแพ่งมากเกินไป เขาอาจไม่ได้อะไรกลับมาจากคนใจแข็งอย่างเธอ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเลิกงานช่วงเย็น เขาก็จะพยายามมาหารีน่าให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาเอาอาหารผลไม้ผักสดมาให้ รวมทั้งขนมนมเนยต่างๆจนเชอรีนต้องบอกให้เขาหยุดซื้อก่อน เพราะกินกันไม่หมด แต่เขาก็จำเป็นจะต้องฝากท้องมื้อเย็นกับเธอด้วย แม้เชอรีนจะมีคนมาช่วยทำความสะอาดบ้านช่วงกลางวัน แต่หลังจากนั้นเธอจะต้องอยู่กับลูกเอง งานบ้านทั้งหมดเธอจะต้องเป็นคนทำ ทำกับข้าวเอง ซึ่งช่วงหลังแทบไม่ต้องทำเพราะเขาซื้อมาให้ทั้งหมด ยกเว้นของลูกที่เธอจะต้องทำให้อยู่ ซึ่งจำเป็นจะต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่ในแต่ละมื้อ เวลาที่ผ่านมาทำให้เขารู้ว่า ความจริงแล้วพิสุทธิ์มีแฟนอยู่แล้วชื่อว่าเหมียว เขาเคยมาเจอครั้งหนึ่งทำให้เขาโล่งใจว่า ตอนนี้จะไม่มีใครแย่งลูกและอดีตเมียของเขาไป แต่จนแล้วจนรอดเธอก็ยังไม่ใจอ่อน เขาเข้าถึงได้แค่รีน่าเพราะเขามีขนมมีของเล่นมาฝากให้ลูก เด็กก็คือเด็กใครดีด้วยก็ดีตอบ แต่สำหรับเชอรีน เธอไม่อาจเปลี่ยนใจ สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือเชอรีนรู้ว่าเขายังคบหาอยู่กับคนึงรัตน์ ผู้หญิงที่เขา รักจนต้องขอหย่ากับเธอ เธอเองก็ยังไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นของเขาจะมาฉีกอกเธอเมื่อไหร่ และเธอก็ไม่อยากให้มีวันนั้นอย่างแน่นอน เชอรีนรู้ว่าเขายังรักผู้หญิงคนนั้นมาก ในเมื่อเธอรู้แบบนั้นแล้วเธอจึงไม่อยากซ้ำรอยเดิม การรักคนที่เขารักคนอื่นมันเจ็บปวด โดยเฉพาะเมื่อเธอมอบทั้งหัวใจ ให้กับเขาไปแล้วแต่เขากลับไม่เห็นค่า ถ้าเธอไม่มีรีน่า เธอคงลาโลกนี้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเขาอยากจะเติมเต็มให้ลูก และจะขอมาเริ่มใหม่กับเธอบอกได้เลยว่าไม่มีวัน เพราะเธอไม่มีวันเปิดโอกาสให้กับเขา สามทุ่มคือเดดไลน์เขาจะต้องกลับบ้าน มีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นที่อยู่ๆแดนสวงก็เดินเข้ามาในครัวขณะที่เธอกำลังล้างผลไม้ เขาเข้ามากอดเธอทางด้านหลัง ทำท่าลามกเหมือนกำลังมีอารมณ์ แต่เธอ หันมาผลักเขาซะก่อนและกำชับว่าเธอไม่ต้องการเขาอีกต่อไปแล้ว คำพูดย่อมเป็นคำพูดสำหรับเธอ หลังจากนั้นแดนสวงก็ไม่กล้าทำแบบนั้นอีกเลย ช่วงเวลาหนึ่งในระยะสองปีรีน่าโตขึ้นเรื่อยๆ เธอมีโอกาสได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ได้พบได้พูดคุยกัน เข้าขากันได้เป็นอย่างดีจนสนิทสนม ผู้หญิงคนนี้ชื่อน้อยหน่า เธอสารภาพว่าเธอ เป็นผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงด้วยกัน เชอรีนตกใจมากเพราะน้อยหน่าเป็นคนสวย สวยกว่าเธอมาก และเธอถามว่า เชอรีนรังเกียจหรือไม่ เชอรีนส่ายหน้าและบอกว่าเธอจะรังเกียจได้ยังไง น้อยหน่าจึงสารภาพว่าแอบชอบเชอรีนมานานแล้ว ขอให้เธอลองพิจารณาเรื่องนี้ดู และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่เชอรีนลองเปิดใจคบหากับน้อยหน่า มันไม่ใช่เรื่องผิด ไม่มีใครรู้ว่าทั้งสองคิดกันเกินเลยกว่าเพื่อน เชอรีนไม่เคยคิดฝันมาก่อนเลยว่า จะรู้สึกมีอารมณ์กับการแตะเนื้อต้องตัวกับผู้หญิงด้วยกัน ทั้งคู่จูบกันร่วมรักแบบเร่าร้อน ตอนที่รีน่าหลับไปแล้ว เธอคิดว่าชีวิตนี้ของเธอได้พบกับความสุขแล้ว แต่สุดท้ายน้อยหน่าก็จำเป็นต้องไป เธอต้องไปอยู่กับครอบครัวที่ประเทศฟินแลนด์ มันไกลเกินกว่าคนอย่างเธอที่มีลูก จะตามไปได้ เชอรีนจึงต้องอยู่ในสภาวะที่เสียใจอีกครั้ง แต่เธอทำอะไรไม่ได้มากเพราะเธอเองก็ยังมีรีน่า ที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเธอ ตอนนี้รีน่าเข้าสิบขวบแล้ว เชอรีนก็อายุมากขึ้นทุกวันทุกวัน เธอสนใจลูก ไม่ค่อยได้ใส่ใจตนเองเพราะรีน่าคือทุกสิ่งทุกอย่างของเธอ แต่สุดท้ายแต่ก็ยังไม่ท้ายสุด เธอได้พบรักกับผู้ชายอีกคนซึ่งเป็นครูของรีน่า เขาเป็นครูสอนภาษาชาวมาเลเซีย เขาชอบเธอสารภาพตามตรง แต่เพราะช้ำรักมาหลายครั้งหลายหน เธอจึงลองเผื่อใจ ตอนนั้นแดนสวงเองก็เลิกลากับคนึงรัตน์แล้ว และยังขอกลับมาคืนดีกับเธออีกหน เขายังคงตามมาหึงหวงจร และยังขอเริ่มใหม่กับเธอยังขอร้องอ้อนวอน คนึงรัตน์ ไปแต่งงานกับคนอื่นแล้วเธอเห็นข่าว เขายังคอยพูดซ้ำพูดย้ำให้เธอได้ฟังอยู่เสมอ เขาคอยขอโทษเรื่องราวเก่าๆที่เคยทำไม่ดีกับเธอ อะไรอะไรเธอก็ผ่านมาเป็นประสบการณ์มาแล้ว ความสุข ความเจ็บปวด ชีวิตคู่ทั้งหญิงและชาย แล้วเธอควรจะทำอย่างไรล่ะ จนกระทั่งวันหนึ่ง มันเป็นวันที่เธอต้องจดจำไปตลอดชีวิต เพราะเกิดอุบัติเหตุ มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เชอรีนถูกรถชนระหว่างที่ไปส่งรีน่าที่โรงเรียน เธอสลบเหมือด เพิ่งมารู้ทีหลังจากกล้องวงจรปิดว่าเธอถูกชน จนตัวของเธอลอยไปตกอีกฟากฝั่งของถนน และตอนที่เธอบาดเจ็บสาหัสเจนจะขาดใจ หญิงสาวไม่สามารถลุกขึ้นจากเตียงได้ และคนที่คอยดูแลเคียงข้างเธออยู่เสมอมีแค่แดนสวงเพียงคนเดียว เขาไม่เคยทิ้งเธอไปไหน เพราะฉะนั้น เมื่อเธอหายดีแล้วเธอจึงยอมเปิดใจให้อดีตสามีอีกครั้ง โดยไม่จดทะเบียนสมรสกัน แต่เขาก็ได้ทำสัญญา จะยกสมบัติให้ทั้งเชอรีนและลูก การอยู่ด้วยกันเหมือนเพื่อน เหมือนสามี เหมือนครอบครัว เธอพลาดท้องตอนอายุ สามสิบ ปี สามสิบสี่ ปี ดีที่ลูกในท้องแข็งแรงดีและลูกคนนี้ก็คงพร้อมแล้วที่จะประสานรอยร้าวในหัวใจของเธอมากมายอีกด้วย ในที่สุดเธอก็ลืมเรื่องที่เธอเคยคิดจะจบชีวิตของตัวเองไป แม้ว่าเรื่องที่เขาขอหย่ากับเธอมันจะยังคงอยู่ แต่เธอก็จะพยายามอยู่กับมันให้ได้อย่างดีที่สุด จบแล้วนะคะ อุ้มรักสามีที่ไม่ต้องการนะคะ ก็ฝากชมผู้สนับสนุนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเวลาตาลงนิยายก็จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ตอนนี้ตาลงนิยายสเปซสปะมากเลยนะคะ เพราะว่าตาไม่มีเวลาเขียนเนาะ มันมีเวลาเขียนน้อยมาก แล้วตาต้องการเวลามากๆเพื่อที่จะได้ปฏิปต่อมันนะ แต่ว่ามัน มันว่างทีละนิดทีละหน่อยอะทุกคนต้องเข้าใจตาด้วยนะ หวังว่าจะช่วย support ด้วยการเรื่องชมผู้สนับสนุนหรือไม่ก็ช่วย อ่า เขาเรียกว่าอะไร donate นะ donate มานะคะ มันจะมีตัว S อยู่นะคะ ในช่องแมวนะ ใน ไม่ใช่ช่องแมว คลิปสั้นของแมวนะคะ มันจะมีอยู่เพราะว่านิยายตาปิดคอมเมนต์เนาะ ก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ